มาถึงคดีของบอสวรยุทธอยู่วิทยายังไม่จบง่ายๆค่ะเพราะว่าล่าสุดนะคะทางคณะทำงานอัยการมีความเห็นเสนออัยการสูงสุดให้เอาผิดกับนายวรยุทธสองข้อหานะคะหลังจากที่พบข้อมูลใหม่ทั้งเรื่องความเร็วของรถที่ไม่เคยปรากฏในสำนวนรวมถึงคดียาเสพติดเรื่องเกี่ยวกับโคเคนด้วยนะคะติดตามจากรายงานของทีมข่าวอาชญากรรมค่ะ
คณะทำงานเพื่อตรวจสอบการพิจารณาสั่งไม่ฟ้องนายวรยุทธอยู่วิทยาถูกสังคมจับตาการทำงานแบบไม่กระพริบ หลังก่อนหน้านี้อัยการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องนายวรยุทธในข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ทำให้เขากำลังจะกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ หลังใช้เวลาเจ็ดวันวันนี้คณะทำงานที่อัยการสูงสุดตั้งขึ้นเจ็ดนายตั้งโต๊ะชี้แจงต่อสื่อมวลชนแถลงว่าการสั่งคดีของนายเนตรนาคสุขรองอัยการสูงสุดเป็นไปตามพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนทำสำนวนส่งมาให้ ไม่ได้ใช้ดุลยพินิจส่วนตัว จึงเห็นว่าทำตามหน้าที่กฎหมาย ส่วนเหตุผลที่สั่งไม่ฟ้อง ทางคณะทำงานไม่ขอก้าวล่วง แม้คดีนี้จะมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องผู้ต้องหาไปแล้วแต่คณะทำงานพบพยานหลักฐานใหม่ที่ไม่เคยปรากฏอยู่ในสำนวนมาก่อน คือตัวเลขความเร็วของรถนายบอสก่อนหน้านี้พนักงานสอบสวนแนบมาในสำนวนด้วยกระดาษเพียงแผ่นเดียวระบุความเร็วที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นหลักฐานสำคัญที่อัยการสั่งไม่ฟ้อง แต่ล่าสุดมีความเห็นจากอาจารย์สทนวิจารณ์วรรณลักษณ์อาจารย์ประจำภาควิชาฟิสิกส์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นคนที่ลงพื้นที่ตรวจจุดเกิดเหตุตั้งแต่วันแรก วัดความเร็วรถของนายบอสได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ตัวเลขนี้ กลับล่องหนไม่มีอยู่ในสำนวนจึงถือเป็นพยานหลักฐานใหม่
ดร.สัทนก็บอกรายงานของตัวเองก็ทำในระยะในระยะทางที่มันได้ความเร็วใกล้เคียงกันมากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่า แล้วก็ส่ง report นั้นให้กับทางธนสิทธิ์เอาไปไว้ในสำนวน คณะทำงานของเราตรวจสำนวนโดยละเอียดแล้วไม่มีหลักฐานชิ้นนี้ ไม่มีข้อเท็จจริงใดๆขึ้นจากดร.สัทนนี่คือพยานหลักฐานใหม่ตามนัยยะปวิอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดวิอาญาเป็นพยานสำคัญและจะนำไปสู่การพิสูจน์ผิดถูกคดีนี้ได้ทางคณะทำงานจึงมีความเห็นกราบเรียนท่านอัยการสูงสุดให้แจ้งไปยังพนักงานสอบสวนให้เริ่มต้นสอบสวนคดีนี้ใหม่เพื่อดำเนินคดีนายบอสในข้อหานี้ต่อไป
ส่วนผลการตรวจเลือดของนายวรยุทธที่พบมีสารเสพติดซึ่งเป็นสารประกอบย่อยของโคเคนสองชนิดนั้นอัยการจะแจ้งให้พนักงานสอบสวนเอาผิดในข้อหาเสพยาเสพติดกับนายวรยุทธจากกรณีที่พบสารโคเคนในร่างกาย
หมอที่เป็นทันตแพทย์ยืนยันว่าก่อนเอ่อ ก่อนที่จะมีการไปเจาะเลือดก่อนหน้านั้นหลายๆวันได้ให้ยาแอมม็อกซี่กับตัวผู้ต้องหาที่หนึ่งในขณะที่ไปรักษาฟันเพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่านี่เป็นเหตุผลที่ทำไมเจ้าของสำนวนนะครับหรือแม้แต่พนักงานสอบสวนจึงไม่ได้ดำเนินคดีในข้อหา การเสพยาเสพติดซึ่งแต่อย่างไรก็ดีนะครับคณะทำงานเราไม่เห็นด้วย เราเห็นว่าเรื่องนี้จะต้องไปเข้าสู่กระบวนการสอบสวนว่ามันเกิดขึ้นจากการเสพยาปฏิชีวนะหรือเกิดจากการเสพโคเคนเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นข้อเสนอที่เราไปเสนอในภายหลัง
ด้านรองอัยการสูงสุดหัวหน้าคณะทำงาน ยืนยันว่าแม้จะมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องนายวรยุทธไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่สามารถทำอะไรได้อีก เนื่องจากคดีนี้ยังไม่ถึงที่สุด
ซึ่งตอนนั้นท่านเนี่ยก็ดูพยานหลักฐานจากตรงเนี้ยที่มันมีทั้ง ตำรวจสองคนที่ก็ตรวจพิสูจน์ร่องรอย นะ แล้วก็ คำให้การดรธนสิทธิ์ที่มาให้การภายหลัง แล้วก็ยังมีดรเทพสิทธิ์ มาให้การยืนยันอีกตอนนั้นก็ท่านก็ต้องสั่งอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยมันปรากฏข่าวพวกเราแล้วมีดรสทน ดรสามารถมาให้การ ซึ่งไม่เคยปรากฏในสำนวนมาก่อนเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่า ควรจะต้องเราจะต้องให้หน่วยงาน ด้านนิติวิทยาศาสตร์ นะที่เป็นอิสระและเป็นกลาง มากกว่าหนึ่งหน่วย ตามที่ ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญ มาตราสองร้อยห้าสิบแปด มาตรวจพิสูจน์ ซึ่งอันนี้จะเป็นอาจจะเป็นพยานหลักฐานใหม่ ที่มาใช้ประกอบการพิจารณา
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอัยการมองว่าต้องนำมาถอดบทเรียน เพื่อให้เกิดการแก้ไขในการทำสำนวนในอนาคต ขณะที่การร้องขอความเป็นธรรมของผู้ต้องหา ยอมรับว่าต้องมีการทบทวน หากผู้ต้องหาหลบหนีก็ไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องใดๆ เพื่อไม่ให้เป็นการประวิงเวลาแบบที่ผ่านมา ทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน